สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการ Talk to B EP 3 นะคะ วันนี้ที่จะพูดเกี่ยวกับประเด็นสุขภาพค่ะ โดยโรงพยาบาลบูรพารักษ์ในเครือบริษัท BRXG ค่ะ ประเด็นที่เราจะหยิบยกมาพูดกันวันนี้ก็คือประเด็นเรื่องมะเร็งเต้านมค่ะ วันนี้ก็ได้รับเกียรตินะคะ จากนายแพทย์รัฐวัฒน์อริยรัตน์รังสีนะคะ แพทย์ประจำโรงพยาบาลบูรพารักษ์ค่ะ สวัสดีค่ะอยากให้อาจารย์ให้ความรู้เกี่ยวกับมะเร็งเต้านมกันดีกว่าค่ะว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยคืออะไร
สวัสดีครั บ มะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งของผู้หญิงที่เจอมากที่สุดในมะเร็งของผู้หญิงเลยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าผู้หญิงเป็นแล้วผู้ชายเป็นไม่ได้ผู้ชายก็เป็นได้นะครับ สาเหตุของมะเร็งเรายังไม่ทราบชัดเจนนะครับ เรารู้แต่ว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยเกิดจากการที่เซลล์ของเนื้อเยื่อเต้านมมีการค่อยๆกลายพันธุ์ไปทีละนิดทีละนิดจนกระทั่งเปลี่ยนสุดท้ายสารพันธุกรรมเนี่ยก็ควบคุมการสร้างรูปร่างของเซลล์เยื่อบุเต้านม แต่พอสารพันธุกรรมเปลี่ยนไปมันก็ควบคุมให้การสร้างรูปร่างของเซลล์เนี่ยเปลี่ยนไป และสุดท้ายเนี่ยเซลล์มีการสูญเสียการหยุดยั้งการเจริญเติบโต ก็คือเจริญเติบโตไม่หยุดยั้งเลยทำให้มีโอกาสที่จะขยายตัวมากขึ้น และเมื่อแตกตัวกระจายไปยังกระแสน้ำเหลืองหรือกระแสโลหิตเนี่ยก็สามารถกระจายไปยังอวัยวะอื่นไกลๆได้ด้วยนะครับ
สำหรับมะเร็งเต้านมเนี่ยวัยหรือปัจจัยเสี่ยงค่ะที่เกี่ยวกับการเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยมีอะไรบ้างเหรอคะ
เราแบ่งปัจจัยเสี่ยงของมะเร็งเต้านมเป็น2พวกใหญ่ๆก็คือปัจจัยที่ป้องกันได้และปัจจัยที่ป้องกันไม่ได้นะครับ ปัจจัยที่ป้องกันไม่ได้ก็คือเกิดมาแล้วแก้ไขไม่ได้เลย เช่นพันธุกรรมที่กำหนดมาแล้วว่ามียีนเซลล์มะเร็งมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็ง เช่นคนที่เกิดมามียีน BRCA1 หรือ BRCA2 อันที่2คือเพศ เราเกิดมาเป็นผู้หญิงเรามีความเสี่ยงขึ้นมาแล้วโดยไม่มีทางแก้ได้นะครับ ก็คือเพศหญิงก็ต้องมีโอกาสเสี่ยงมะเร็ง อันที่3อายุนะครับ เราต้องแก่มากขึ้นมากขึ้น โอกาสที่เมื่ออายุมากกว่า 40-50 ขึ้นไป เราจะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเต้านมมากขึ้น อันนี้ก็แก้ไม่ได้ ป้องกันยังไงก็ไม่ได้นะครับ
การตรวจคัดกรองหรือการตรวจเกี่ยวกับมะเร็งเต้านมเนี่ยตรวจได้แบบไหนบ้างเหรอคะ
การตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมก็แบ่งเป็นแบบง่ายๆ คือทำด้วยตัวเองก็คือการตรวจเต้านมด้วยตัวเอง
อืมค่ะ
นะครับ อันที่2ก็คือการตรวจโดยบุคลากรทางการแพทย์ ก็คือไปให้บุคลากรทางการแพทย์คลำให้
ค่ะ
และอันดับที่3ก็คือการคัดกรองด้วยเครื่องมือที่ได้มาตรฐานก็คือการตรวจแมมโมแกรมและอัลตราซาวด์เต้านม
ค่ะ
ครับ
ตรวจแมมโมแกรมเนี่ยมันคืออะไรเหรอคะแมมโมแกรม
คำว่าแมมโมแกรมนี่ถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยอาจจะเรียกง่ายๆว่าคือการเอ็กซเรย์ของเต้านมเอ็กซเรย์เต้านม
ค่ะ
หลักการของแมมโมแกรมก็คือเรามีเครื่องกำเนิดเอ็กซเรย์ที่ออกแบบมาเพื่อสำหรับที่จะถ่าย เอ็กซเรย์เฉพาะเต้านมอย่างเดียวเลยนะครับคือเราจะต้องมีการจัดท่าให้ได้เป็นท่ามาตรฐานเต้านมจะถูกจัดให้มันมีรูปร่างตามที่เจ้าหน้าที่ต้องการให้มีตัวกดให้มันแบนลงหลังจากนั้นเราก็จะถ่ายภาพรังสีในท่ามาตรฐาน2ท่าเป็นท่าหลักนอกจากนั้นจะมีท่าเสริมกรณีที่ยังเห็นไม่ชัด
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับภาพที่ออกมาก็จะต้องมีความละเอียดระดับที่ระดับทางรังสียอมรับได้นะครับแล้วก็เอามาแปลผลในการโดยใช้หลักมาตรฐานในการแปลในรูปแบบเดียวกันทั้งโลกนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
จัดมาเป็นกลุ่ม6กลุ่มนะครับว่า
ค่ะ
แต่ละกลุ่มนี้แยกแยะไปตามความ สงสัย มะเร็งมากน้อยเรียงตามลำดับไปครับเขาเรียกว่าไบแรดนะครับ
อ๋อ ค่ะ การตรวจแมมโมแกรมหรือเอ็กซเรย์เต้านมหรืออัลตราซาวด์อย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยตรวจได้บ่อยแค่ไหนเหรอคะหรืออายุเท่าไหร่ถึงควรจะเริ่มตรวจหรือต้องมีก้อนก่อน
พูดถึงแมมโมแกรมเนี่ยเราน่าจะเริ่มต้นตั้งแต่อายุ 40 ปีเป็นต้นไปตรวจปีละ1ครั้งนะครับกร
ค่ะ กรณีที่คัดกรอง
ณีผู้หญิงที่มีความเสี่ยงเรียกว่าความเสี่ยงต่อมะเร็งเต้านมเท่ากับประชากรทั่วไป
อ๋อ
ยังไม่สูงกว่าประชากรทั่วไป
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าเรามีปัจจัยเสี่ยงสูงกว่านั้นเช่นอย่างที่บอกคือถ้าเราตรวจพบเลือดว่าเรามียีน
ค่ะ อ๋อ
BRCA 1 2 หรือว่าเรามีญาติสายตรง
ค่ะ เป็นมะเร็งเต้านม
ที่เป็นมะเร็งเต้านมที่เป็นตั้งแต่อายุน้อยกว่า
อา
50 ปีอย่างเงี้ยแสดงว่าความเสี่ยงเราจะสูงกว่าคนทั่วไป
ค่ะ ทั่วๆไป
ดังนั้นทางการแพทย์ก็จะแนะนำว่าให้เราคัดกรองด้วยแมมโมแกรมในอายุที่ต่ำกว่า 40 อาจจะเป็น
ค่ะ อืม
10 ปีก่อนหน้าก็ได้คือ
ค่ะ 30 ค่ะ
30 ปี ครับผม
โอเคแต่ว่าสำหรับคนที่เริ่มเหมือนรู้สึกว่าคลำเจอก้อนคลำด้วยตัวเองแล้วเจอก้อนเนี่ย
ถ้ากรณีที่เราคลำเจอก้อนมันจะไม่ใช่เรียกว่าการคัดกรองแล้ว
อืม
ครับจะเป็นการเรียกว่าเราตรวจเจอ รอยโรคแล้วก็การมาตรวจแมมโมแกรมจะเรียกว่าถือเป็นการตรวจเพื่อวินิจฉัยอันนี้เรียกว่าเป็นจุดประสงค์คนละประเด็นกัน
ค่ะ อ๋อ โอเคก็จะคัดกรองอีกแบบหนึ่งส่วนคนที่เริ่มมีก้อนก็จะต้องแบบวินิจฉัยอีกแบบหนึ่ง
วินิจฉัยคนที่มีอาการแล้ว
ใช่ อา
ครับ
ค่ะก็อยากทราบเพิ่มเติมค่ะว่าการตรวจแมมโมแกรมหรือเอกซเรย์เต้านมหรืออัลตราซาวด์เต้านมเนี่ยค่ะแยกหรือว่าตรวจดูอะไรกันบ้างเหรอคะคุณหมอ
โดยทั่วไปนะครับการตรวจแมมโมแกรมมักจะต้องตรวจอัลตราซาวด์ควบคู่กันไปด้วยเลยนะครับเนื่องจากว่าแมมโมแกรมก็มีข้อดีในการเห็นหินปูนมะเร็งเห็นภาวะการผิดรูปของเนื้อเยื่อเต้านมภายในนั้นนะครับส่วนอัลตราซาวด์ก็จะมีข้อดีที่ในการดูพวกก้อนที่ไม่มีหินปูน
อ๋อ เนื้อเต้านม ค่ะ
ที่ไม่เห็นในแมมโมแกรมเนื่องจากบางทีเนื้อเยื่อเต้านมปกติเนี่ยไป เป็นสีขาวเหมือนกันเนี่ยจะบังหรือตัวก้อนเอาไว้ทำให้ตัวก้อนเหมือนกับถูกซ่อนเอาไว้มองไม่เห็นแต่สำหรับอัลตราซาวด์เนี่ยจะสามารถแยกสีชัดเจนออกจากเนื้อเยื่อเต้านมทั่วไปได้ดีกว่าตรงจุดนี้ดังนั้นดูเสริมกันเสมอเลยนะครับจะไม่ค่อยดูแยกต่างหากกันบางกรณีเท่านั้นนะครับที่มีข้อยกเว้นว่ากรณีนี้ต้องตรวจอัลตราซาวด์อย่างเดียวอีกกรณีหนึ่งตรวจแมมโมแกรมอย่างเดียว
ค่ะ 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 ถ้าในกรณีที่เสริมเต้านมมาแบบนี้ค่ะสามารถตรวจได้ไหมคะ
ใช่ครับสารเสริมเต้านมนี้สามารถตรวจได้ครับเพราะถึงแม้เราจะใส่ถุงซิลิโคนอยู่ใต้เนื้อเยื่อเต้านมเนี่ยการตรวจแมมโมแกรมการตรวจอัลตราซาวด์ก็ยังทำได้ตามปกติเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ ได้ปกติเลยใช่ไหมคะ
ก็มีข้อยกเว้นกรณีเดียวคือคนที่เสริมเต้านมวิธีเก่านะครับคือการฉีดตัวซิลิโคนหรือพาราฟินเข้าไปใน
ค่ะ อ๋อ เต้านม
เนื้อเยื่อเต้านมโดยตรงนี้กรณีนี้เขาจะไปกระตุ้นให้เกิดหินปูนและซีสต์เต็มไปหมดอยู่ในเต้านมจนบดบังการมองเห็นโดยแมมโมแกรมและอัลตราซาวด์เลย
ค่ะ
กรณีนี้จะจำเป็นต้องไปคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยวิธีที่แพงขึ้นคือวิธี MRI
MRI เลยใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วก็ถ้าการทำแมมโมแกรมเนี่ยกระตุ้นมาเกี่ยวกับมะเร็งจริงไหมคะที่เคยแบบได้ยินมา
ครับอันนี้เป็นสิ่งที่มีคนทั่วไป
เข้าใจ
เข้าใจ
<chuckles>
คลาดเคลื่อนกันเยอะเลยนะครับจริงๆแล้วปริมาณรังสีที่ได้รับต่อการทำแมมโมแกรม 1 ครั้งเนี่ยแค่
ค่ะ ค่ะ
0.4 มิลลิซีเวิร์ตต่อปีซึ่งน้อยนะครับน้อยที่กระตุ้นให้เกิดมะเร็งได้นะครับดังนั้นไม่ต้องกังวลเลยว่าการทำแมมโมแกรม1
อืม
ครั้งต่อปีเนี่ยจะกระตุ้นให้เราเกิดเป็นมะเร็งเต้านมมีโอกาสน้อยมากนะครับ
ถ้ากรณีที่แบบเราตรวจคัดกรองแล้วเจอค่ะแล้วก็เจอได้ไวเนี่ยสามารถรักษาได้หายขาดจริงไหมคะ
ใช่ครับ ถ้าหากว่ามะเร็งเจอในระยะที่1ก็คือยังก้อนยังเล็กกว่า2เซนและไม่มีการกระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองนี่โอกาสรักษาหายมีถึงตั้งแต่ 99 ถึง 100% เลยนะครับ
แสดงว่าการคัดกรองได้ไวตรวจเจอได้ไวแล้วก็รักษาได้ไวก็จะเป็นผลดี
ใช่ครับ ยิ่งเจอเร็วการรักษาก็จะได้ผลดี แล้วก็สูญเสียสมรรถภาพได้น้อยนะครับ ค่อนข้างจะกลับมาปกติ
อืม แค่คนในครอบครัวที่เป็นมะเร็งเต้านมค่ะหรือกรรมพันธุ์เนาะสามารถทำให้สืบต่อหรือว่าสืบทอดกันได้จริงเหรอคะ
ใช่ครับ อันนี้เรามันมีหลายระดับนะครับ ก็คือถ้าเป็นญาติสายตรงก็คือสายเลือดใกล้กันเช่นเป็นแม่เป็นพี่สาวน้องสาวเป็นลูกสาว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ของเราเนี่ยอันนี้ความเสี่ยงของเราจะเพิ่มขึ้นประมาณ 5-10% แต่กรณีที่ในตระกูลของเรามียีนเจาะเลือดแล้วเจอมียีน BRCA1
ค่ะ
2 ความเสี่ยงจะมากกว่าความเสี่ยงทั่วไปเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 40-70% ถ้าหากว่าในตระกูลเรามีมะเร็งเต้านมในผู้ชาย
ค่ะ ค่ะ
มันก็เพิ่มความเสี่ยง
อ๋อ
เยอะขึ้นกว่าค่าเฉลี่ยทั่วไปอีก
ก็จะมีเปอร์เซ็นต์มากกว่า
มากกว่า 10%
ใช่ไหมคะ ในประชากรประเทศไทยหรือทั่วโลกนี้มีผู้ชายเป็นมีบ้างไหมคะอาจารย์
มีครับแต่ไม่เยอะครับไม่เยอะแต่ถ้าพูดอย่างนี้แล้วเราก็ไม่ใช่กังวลว่า
อืม
ถ้าเรามีคนในครอบครัวเป็นแล้วเราจะต้องเป็นแน่เลยไม่ใช่อย่างนั้นครับมันแค่โอกาสเพิ่มขึ้น10
ค่ะ
ถึง 40 หรือ 70% แค่นั้นเอง
อาหารการกินในปัจจุบันเนี่ยมีอาหารใดที่มีปัจจัยเสี่ยงเพิ่มปัจจัยเสี่ยงในด้านของการเป็นมะเร็งเต้านมไหมคะ
มีครับมีจะเห็นว่าตัวฮอร์โมนเอสโตรเจนฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กับไขมันนะครับฮอร์โมนเอสโตรเจนจะเป็นตัวเสี่ยงต่อมะเร็งเต้านมดังนั้นอาหารประเภทไขมันก็จะเสี่ยงต่อมะเร็งเต้านมดังนั้นเราต้องรักษาร่างกายเราอย่าให้อ้วนให้มีน้ำหนักที่เหมาะสม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อันดับที่2คือสิ่งที่กระตุ้นมะเร็งได้คือแอลกอฮอล์และบุหรี่
ค่ะ แอลกอฮอล์บุหรี่แล้วก็เหมือนที่เคยได้ยินมาว่าเกี่ยวกับคนที่กินยาคุมเยอะๆกินยาคุมต่อเนื่องนานๆมีผลด้วยไหมคะอาจารย์
ก็มีผลครับถ้าหากว่ายาคุมนั้นเป็นฮอร์โมนที่มีเอสโตรเจนล้วนๆ
ค่ะ
นะครับและมีขนาดที่สูงเช่น
ค่ะ
กรณีที่ใช้ในหญิง ควบคุมอาการ วัยทอง
อ๋อ
อันนั้นจะใช้ฮอร์โมนเอสโตรเจนในระดับที่สูง
ค่ะ
ถ้าใช้ระยะเวลานานๆก็มีความเสี่ยงกระตุ้นมะเร็งเต้านมได้แต่ก็อย่างที่บอกแหละมันไม่ใช่กระตุ้น 100% ไม่ใช่ว่าเป็น
ค่ะ
100% นะครับ
ปัจจัยเพิ่มเติม
อาจจะเพิ่มขึ้น 10% 5% นะครับ
ค่ะ สมมติว่าเป็นแล้วรักษาแล้วเนี่ยสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติเลยไหมคะ
โดยทั่วไปถ้ารักษาจนสมมติว่าเราผ่าตัดแล้วก็ให้เคมีบำบัดแล้วก็ให้ยาพุ่งเป้าหรือยาต้านภูมิต้านทานนะครับแล้วครบแล้วเนี่ยคนไข้สามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้เพียงแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
มีการผ่าตัดบางอย่างที่กรณีเป็นเยอะๆแล้วนะฮะ
ค่ะ
เช่นคนไข้ที่มี ต้องผ่าตัดเลาะน้ำเหลือง
อ๋อ
เลาะ ต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ออกเป็นจำนวนมากอันนั้นเขาจะสูญเสียระบบการไหลเวียนของน้ำเหลืองของแขนข้างนั้นเยอะพอสมควรดังนั้นโอกาสจะเกิดภาวะแขนบวมเป็นไปได้สูง
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าการดำเนินชีวิตอาจจะ ลดน้อยลง อีกประเด็นหนึ่งคือแผลที่ผ่าตัดกรณีนั้นน่ะจะค่อนข้างจะทำให้มีการดึงรั้ง
ค่ะ
ของแขนข้างนั้นแล้วทำให้ขยับได้ไม่สุดเคลื่อนไหว
แขน ของแขน
มันอาจจะมีจำกัดลงนะฮะคือคออาจจะติดง่ายขึ้นตรงนี้ที่จะทำให้การใช้ชีวิตอาจจะไม่สะดวกเท่าที่ควรแต่การผ่าตัดอื่นๆที่กรณีเป็นน้อยๆเช่นการเอาเต้านมออกทั้งเต้า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
การเอาเต้านมออกแค่บางส่วนนี้กรณีนี้กลับมาใช้ชีวิตแทบปกติเลยครับ
เกี่ยวกับประเด็นของมะเร็งเต้านมน่าจะครบถ้วนแล้วอยากให้คุณหมอค่ะฝากอะไรถึงเพศหญิงละกันค่ะที่รับชมอยู่ทางบ้านค่ะ
มะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่เจอมากในผู้หญิงทั้งโลกเราเลยนะครับก็เป็นเรื่องที่เราน่าจะต้องกังวลนะครับแต่มันก็มีสิ่งที่ป้องกันได้ถ้าป้องกันไม่ได้เราก็ยังสามารถที่จะคัดกรองล่วงหน้าให้ตรวจเจอตั้งแต่เนิ่นๆซึ่งสามารถรักษาให้เกือบจะหายขาดหรือหายขาดเลยได้เหมือนกันดังนั้นผู้หญิงทั่วไปก็อย่าละเลยนะครับขอให้ตระหนักและก็ หมั่นเฝ้าระวังตนเองและไปตรวจสุขภาพตาม อายุตามปัจจัยเสี่ยงที่เรามีนะครับ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ประเด็นเกี่ยวกับมะเร็งเต้านมนะคะ แล้วก็คุณหมอรัฐวัฒน์อริยรัตน์รังสีค่ะ ก็ให้ข้อมูลได้ครบถ้วนมากๆเลย ใครมีข้อสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับรายการ Talk to B วันนี้ EP ที่ 3 นะคะ เกี่ยวกับประเด็นมะเร็งเต้านม ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ก็ 3 สิ่งนะคะที่เอาคืนกลับคืนไม่ได้นะคะ ก็คือเวลาคำพูดและก็โอกาส แต่สิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือเรื่องสุขภาพค่ะ ฝากทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ